เอ๊ะอ่านอ่านแล้วเหรอ
เอา
เอาล่ะ Nova Roxanne
Unit Center
ถ้าเอมี่ขออะไรได้ เอมี่ขอเป็นตังของคุณนะคะ
นี่พวกนาย ฉันน่ารักใช่ไหมล่ะ อืม แต่ไม่ต้องบอกหรอกนะ เพราะฉันรู้ตัวอยู่แล้วอะ พวกเรากำลังจะไปพบคุณนะคะ